ทุกคนเขามีภาษาไทยด้วยอ่ะ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด โอเคนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม เรไรลองลิงแรงลัง ไม่ใช่แล้ว Religion เหรอ
Religion Inc.
Religionic เป็นการแบบรวบรวมศาสนาเข้าไว้นะคะ เป็นเกมที่เห็นลดราคาก็เลยซื้อมาเล่นดูนะคะ ดูน่าสนใจดี ต้นแบบของศาสนา เนื่องจากว่าเกมนี้เป็นภาษาไทยด้วยสบายแล้วล่ะ <laughs> ความเชื่อในพระเจ้าองค์เดียว การลำดับชั้นและการจัดระเบียบศาสนานี้มีเสถียรภาพมากที่สุดและมีศักยภาพในการปรับตัว มีภารกิจลับทั้งหมด 10 ภารกิจด้วยกัน ต่อมา ลัทธิเชื่อผี ลัทธินี้ไม่แน่นอนอย่างมาก มันมีเทพเจ้าและความเชื่อมากมาย ผู้ติดตามพัฒนาศาสนาอย่างรวดเร็วและวุ่นวาย ต่อมาเป็นโบสถ์ของเทพเจ้าทั้งหลาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศาสนาของลัทธินี้ไม่เต็มใจที่จะแพร่กระจายความเชื่อของพวกเขา ผู้คนร่วมมือกันในความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ของตัวเองเท่านั้น อ๋อ ก็คือมีเทพเจ้าหลายองค์ ลัทธินอกศาสนา แล้วทำไมต้องกระดกลิ้น มันเป็นศาสนาโบราณที่ฝังรากลึก อยู่ในใจของสมัครพรรคพวก อ่านถูกหรือเปล่า ศรัทธาของพวกเขา ยากที่จะกำจัด แต่มันก็ไม่ง่ายเลยที่จะพัฒนา อ่าฮะ Shaman ตอนแรกอ่านเป็นชานม แล้วก็มีใบชาด้วยอะทุกคน โอ้ย Shaman มันเป็นลัทธิโบราณที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่าย คำสอนของศาสนานี้ไม่ก่อให้เกิดความแปลกแยกของสังคม อ๋อ ก็คือมีความสามัคคีกัน ต่อมาเป็นสำนักเผด็จการ มันเป็นสาขาที่รุนแรงของหนึ่งในศาสนา มันทำให้เกิดความแปลกแยกทันทีของสังคม สาวกของลัทธินี้ไม่แน่นอน ดูน่ากลัวเนาะ อันสุดท้ายลัทธิทำลายล้าง มันเป็นศาสนาที่อันตรายและก้าวร้าวอย่างมาก สมัครพรรคพวกของมันกลายเป็นคลั่งมากขึ้น เพื่อให้ความฟุ้งซ่านของพวกเขาจะถูกยับยั้งอย่างต่อเนื่อง ฮะ ให้ความฟุ้งซ่านของพวกเขาจะถูกยับยั้งอย่างต่อเนื่อง เล่นอันไหนดีนะ เราเล่นอันที่มันน้อยที่สุดไหม <laughs> ภารกิจลับนะฉันไม่ต้องการจะเล่นเยอะหรอกนะ น่าจะเป็นอันนี้ปะที่น้อยที่สุดลัทธินอกศาสนาลองเล่นกันดูดีกว่า เลือกความยากของเกม อันแรกสามเณรสำหรับนักเทศมือใหม่ หรือผู้ที่ต้องการเล่นเกมด่วน อันนี้ถ้ากดแล้วมันจะไปเลยใช่ไหม โอ้ จริงด้วย รางวัลก็คือ 2 กุญแจสำหรับผู้ชัยชนะ อันที่ 2 ก็คือเป็นพระนะคะ เป็นพระสำหรับนักยุทธศาสตร์ที่มีประสบการณ์ โอเค อันสุดท้ายก็เป็นศาสดาสำหรับผู้ส่งสารที่แท้จริง อันนี้มันยากเกินไปนะ เราเป็นสามเณรไปก่อนละกัน ตั้งชื่อศาสนาของคุณ การเทศนาคำ กระซิบท้องฟ้า บอกฟ้าดิน อันนี้ก็ได้ มาเริ่มกันเลย เขาบอกว่ากระจายศาสนาของคุณไปทั่วโลก ชาวบ้านเริ่มได้รับศรัทธาในกระซิบท้องฟ้า และกลายเป็นผู้เชื่อถือ ผู้เชื่อสามารถบรรลุการตรัสรู้และกลายเป็นผู้คลั่งไคล้คลั่งไคล้มันขึ้นมา อยู่กับคุณฮะ ผู้คลั่งไคล้ มันขึ้นอยู่กับคุณและเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นคุณจะชนะ อ๋อ ก็คือถ้าเรามีผู้ที่คลั่งไคล้ก็จะแบบชนะใช่ไหม โอเค หากมีฝ่ายตรงข้ามจำนวนมากในศาสนาของคุณในโลกนั้น ความต่ำช้าจะขึ้นถึง 100% และคุณจะ สูญเสีย แพ้นั่นเอง เลือกดินแดนที่ศาสนาคุณจะเกิดขึ้น อ๋อ นี่เป็น สองไห โอ้ อ้าว ไม่ใช่อย่างงี้ยังไม่ได้กดอะไรเลยโอ้ยเย้ศาสนากระซิบท้องฟ้า มีผู้ติดตามคนแรกแล้ว อยู่ที่สองไห อะไรเนี่ย โอเค แก้วแห่งการตรัสรู้ช่วยให้คุณพัฒนาศาสนาของคุณ อ๋อ อันนี้อ๋อ เพื่อเปิดหน้าต่างศาสนา เรียนรู้ความสามารถในส่วนของการเทศนา เพื่อเพิ่มความนิยมและดึงดูด ผู้ติดตามใหม่ในดินแดนใกล้เคียง นี่เรียนรู้ โอ้โห ตัวปะปิ้ว โดยการถ่ายทอดนักบุญและเหตุการณ์สำคัญมันจะง่ายขึ้นสำหรับผู้ติดตามของลัทธิที่จะถ่ายทอดความคิดของพวกเขากับคนอื่นๆ เป็นที่นิยมในประเทศที่มีศาสนาจักร อ๋อ อันนี้ก็คือการแพร่กระจายอำนาจอะไร เขาเรียกว่าศาสนา ไม่ใช่อำนาจ อุ้ย เขาสวดมนต์อะไรไม่รู้ ขอแสดงความยินดี คุณมีความสามารถครั้งแรก ตอนนี้ไปที่ส่วนของอุดมการณ์ โอ้โห ศึกษาความสามารถในส่วนของอุดมการณ์ที่มีอิทธิพลต่อการปรากฏตัวของผู้นำศาสนาที่อุทิศตนมากที่สุด ผู้รู้แจ้งและผู้คลั่งไคล้ นิทิง เวทมนต์มีข้อเสีย การฝึกฝนคำสาปที่น่ากลัวนำความโชคร้ายมาสู่ศัตรู คำสาปเช่นนี้จำเป็นต้องมีการยกคำสั่งที่จำเป็น อ๋อ การเรียนรู้ ไม่รู้เราเรียนไปก่อน ตอนนี้ศาสนากระซิบท้องฟ้าเริ่มเติบโต มีผู้ศรัทธามากขึ้น และพวกเขาเข้าร่วมฟานาทิกหรือผู้รู้แจ้งขึ้นอยู่กับอุดมการณ์ของศาสนาของคุณ เมื่อผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มาอยู่อาศัย ทุกคนจะกลายเป็นผู้คลั่งไคล้หรือรู้แจ้ง คุณจะเป็นผู้ชนะ แล้วฉันทำยังไงได้บ้าง สำหรับเกมนี้นะคะ เท่าที่เล่นมาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องมา up skill ในสมุดเล่มนี้ แล้วการที่เราจะ up skill ได้เนี่ย เราจะต้องได้รับพลังจากทุกคนในโลกของใบนี้เนาะ ให้เต็มชามศาสนาอันนี้เลย นอกจากนี้เราก็ต้องคอยดูนะคะว่าแต่ละประเทศเนี่ย เขาขาดแคลน เขาต้องการอะไร เขามีพื้นเพเป็นแบบไหน เพื่อที่เราจะได้ไป up skill ในสมุดถูกเนาะ skill ในสมุดเนี่ยก็จะมีด้วยกัน 3 แบบ แบบแรกเนี่ยจะเป็นพื้นฐานของศาสนานะคะ อันที่2เนี่ยก็จะเป็นเหมือนวิธีการขยายศาสนา อันที่3เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับบทพระเจ้าลงโทษอะไรพวกนี้เพื่อให้เราได้แบบคะแนนของลูกแก้วศาสนาเพิ่มนะคะ และนอกจากที่จะทำให้ลูกแก้วศาสนาเราเพิ่มเนี่ย ก็ยังทำให้อีกฝั่งหนึ่งนะคะของศาสนาก็คือพวกวิทยาศาสตร์วิทยาการใหม่ๆเนี่ยเติบโตช้าลง และภายในเกมก็จะมีอีเวนต์มาให้เราทำบ่อยๆนะคะ แบบเหตุเกิดตรงนั้นเหตุเกิดตรงนี้มาให้เราแก้ปัญหาให้เราเลือก choice แบบนี้ ที่ไหนเนี่ยเราอ่านไม่ออก ผู้ปกครองแสวงหาศรัทธา ผู้ปกครองต้องการรวบประชาชนในดินแดนของเขาด้วยศาสนารวมกัน อ๋อให้ใช้ร่วมกัน และขณะนี้เขากำลังมองหาศาสนาที่เหมาะสม เขาเชิญนักบวชและไปเยี่ยมวัดเพื่อค้นหาว่าศาสนาใดที่เขาชอบที่สุดให้เขาเป็นลัทธิช่วยผู้คนที่ทุกข์ทรมาน และพวกเขาจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเราสู่โลก อ๋อ อันนี้เมื่อกี้มีเดีย หู เดี๋ยวนะ ขึ้นเป็น หู อย่างที่เห็นเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเรายิ่งอัพยิ่งทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆ ผู้ศรัทธาเราก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น ผู้ศรัทธาเราก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น และเขาก็จะค่อยๆเป็นพุทธะ จากนั้นเขาก็จะเป็นผู้คลั่งไคล้เรา สำหรับเกมนี้ที่โมเล่นมาเนี่ย โมรู้สึกว่ามันเป็นเกมฆ่าเวลาแบบฆ่าเวลา <laughs> ใช้เวลานานนิดนึงนะคะในการเล่น เราเล่นไปเป็นร้อยปีเลย โอ้ไม่ใช่แค่ร้อยสิ เป็นหมื่นปีเลย แต่ก็ยังไม่สำเร็จนะ คือเราเล่นเกมนี้จบก็ยังได้ผู้คลั่งไคล้แบบเต็ม 100% ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสำหรับเกมนี้เราจะเก็บแค่ภารกิจลับนะคะ สำหรับ Shaman ก็จะมีภารกิจลับดังนี้เลย ไหนอีกฝั่งหนึ่งของทะเลนะคะ ออกเดินทางบนแพยังมีสถานที่ที่ยังไม่ได้สำรวจมากมายนอกเหนือจากน่านน้ำนักเดินทางที่กล้าหาญบนแพคนเดียวต้องการออกเดินทาง เราสามารถเข้าร่วมพวกเขาและเผยแพร่ศาสนาของเรากระซิบท้องฟ้าในการเดินทางครั้งนี้ อ๋อโอเค นี่มีอะไรอะดินแดนที่ไม่ได้จดบันทึกศาสนาของเรากระซิบท้องฟ้ามาถึงประเทศที่ห่างไกลมาก แต่ยังมีพื้นที่ที่ยังไม่ได้สำรวจ ผู้เชื่อต้องการเข้าร่วมเรือของนักสำรวจอีกครั้ง ลมพัดอยู่ที่ไหน ทวีปใหม่เหมือนฝันตะวันออก ความร่ำรวยและความลึกลับไม่มีทางสิ้นสุด นักเดินทางพร้อมที่จะจัดเตรียมเรือสำหรับถนน อ๋อ ฮะ เรือสำหรับถนน พี่จะติดล้อบนเรือใช่ไหม แต่ผู้ที่สามารถเป็นตัวแทนของศาสนาของเรากระซิบท้องฟ้าก็จะไปกับพวกเขาด้วย ใช่แล้วเราจะไปกับพวกคุณ ไหนดูซิอะไรเอ่ย การไม่เชื่อก่อให้เกิดภัยคุกคาม จะมีคนไม่พอใจอยู่เสมอ ศาสนากระซิบท้องฟ้าเริ่มทำให้เกิดการบ่นในหมู่วิทยาศาสตร์และนักปราชญ์ ในไม่ช้าพวกเขาจะเริ่มต้นต่อต้านเรา เพื่อกำจัดศรัทธาในใจของผู้คน นิสัยไม่ดีมาทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง ลาออกจากชะตากรรม เราทุกคนล้วนเป็นหัวข้อของพรหมแห่งชะตากรรมของพรหมแห่งชะตาที่ยิ่งใหญ่ มันถูกปั่นป่วนแล้วโดยนรน ซึ่งหมายความว่าชะตากรรมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ โชคชะตาตั้งรกรากอยู่ในหัวใจและความคิดของผู้ติดตามของเราคั่งเพิ่มขึ้น อันนี้มาอีกแล้ว มอนสเตอร์กระหายเลือด มันไม่มีความลับที่ผู้ติดตามศาสนาของเราโหดร้ายมาก นักรบของเราแข็งแกร่งและดุเดือด พวกเขาไม่มีความเมตตา ความกลัวทำให้โซ่ตรวนของศัตรูของเรา เราสนุกกับมัน ก้าวของการตำซั่วนั้นเพิ่มขึ้น แต่ความนิยมและความคลั่งไคล้เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน โอเค สังคมที่ยั่งยืน ศาสนาของเราครอบคลุมสังคมโดยรวม มันมีเสถียรภาพและทำลายไม่ได้ วิธีนี้เราสามารถอยู่ได้หลายศตวรรษเหมือนบรรพบุรุษของเรา นั่นคือวัฏจักรอันยิ่งใหญ่ ก้าวของความอเทวนิยมได้ชะลอตัวลงอย่างมาก เยี่ยม หน่วยความจำนิรันดร์ อ๋อ นี่ไงก็เป็นการบันทึกเหมือนกัน เราได้ตั้งไว้ในหินมรดกของเรา ประวัติศาสตร์ทั้งหมดถูกบันทึกไว้อย่างปลอดภัย และแกะสลักด้วยหิน แม้เราจะไม่รอดจากการต่อสู้ครั้งสุดท้าย คนอื่นๆจะมีโอกาสเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตของเรา และความนิยมเพิ่มขึ้น และความรุนแรงลดลง ว้าว ขอบคุณอิทธิพลของศาสนาของคุณ ความรู้ถูกส่งผ่านอย่างลับๆจากอาจารย์ถึงนักเรียน สิ่งนี้จะทำให้ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ช้าลงอย่างมาก ก้าวความต่ำช้าได้ชะลอลงแล้ว จำเราด้วย ศรัทธานำพานักรบของเราไปสู่ชัยชนะ พวกเขาไม่กลัวความตายและพวกเขาฝันว่าจะไปสวรรค์ เราจะสวมมงกุฎชื่ออมตะของเหล่าฮีโร่ด้วยความเป็นอมตะ ความนิยมของคุณเพิ่มขึ้น ชีวิตมันหายวับไป นักรบหนุ่มเมาในศาสนาของคุณพยายามที่จะรับเกียรติในการต่อสู้ คนไม่มีความสุขที่หลายคนตาย พวกเขาจะเข้าใจอะไรได้บ้างเกี่ยวกับการเป็นคนใจบุญ ความนิยมลดลง กองทัพที่กล้าหาญ เส้นทางของนักรบคือความตาย ผู้ใดก็ตามที่ถือดาบเป็นเพื่อนจะต้องพินาศด้วยดาบ แม้ว่าใครจะตายอย่างมีศักดิ์ศรี ทุกคนต้องการได้รับการสังเกตจากพระเจ้าและขึ้นไปหาพวกเขา ความนิยมในความคลั่งเพิ่มขึ้น ชื่อเสียงคืออะไร ศาสนาของเราสอนเราไม่ให้มองหาสงคราม แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นไปได้ที่จะได้รับรัศมีในสายตาของพระเจ้าผ่านการต่อสู้ ความขัดแย้งดังกล่าวเป็นการทรมานผู้ติดตามของเรา สิ่งนี้จะลดความนิยมในศาสนาของคุณ โอเค จบแล้วนะคะสำหรับ Shaman อันนี้โมไม่แน่ใจว่า Shaman หงในเกมอะเป็นแบบไหน แต่ที่ Shaman ที่โมรู้จักอะก็จะเป็น Shaman King ซึ่งตามความเข้าใจของโมเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์แบบหมอผีร่างทรงบ้านเรานะคะ ที่แบบว่าสามารถเรียกคนตายเข้าร่างตัวเอง แล้วก็มาทำพิธีกรรมทำเรื่องต่างๆได้ หรือว่าทำนาย พูดถึงอดีต พูดถึงอนาคตได้อะไรพวกนี้นะคะ ส่วนเรื่องการต่อสู้เนี่ยเราไม่รู้เลยจริงๆ <laughs> แล้ววันนี้เราก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ